สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากินร้านสเต็กนะครับ แต่ไม่ใช่สเต็ก ที่จะมี อัน ฮอทดอกกับไข่ดาว แล้วก็เฟรนช์ฟราย พร้อมกับ เฮ้ยอย่ามองยากจังเลยอ๋อนี่ไง อันนี้คือซอสนะครับ
กูไม่น่า
นี่ นี่ แล้วมีนี่ด้วย
พอแล้ววางแล้วจะกินแล้วหิว
กินกันเลย
หิวพอแล้ว วางออก
เฮ้ย
มาเดี๋ยวป้าตักให้
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งทิ้ง ด้วยนะครับ โอเคเอ้ย โอเค มากินกันเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าหั่นให้ก่อน
นี่ไง อร่อยครับ โอ้ลืมใส่ซอส อร่อย โอเค ต่อไป อันต่อไปครับ เฮ้ย ได้ค่ะ อัน ต่อไปไข่ดาวนะครับ ไม่กล้าใส่เดี๋ยวมันตก โอเค ก็อร่อยทุกอันเลยครับ เฮ้ยผมลืมว่ามันมีน้ำส้มด้วย ดีไงน้ำส้ม นี่ โอ้ วันนี้ถ่ายไม่นานหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันปิดวิดีโอเองอะ เออ เฮ้ย โอ้ โอ้ อยากได้ซอสอะ
ตอนไหนสีไหน
ซอสแม็กกี้เอามันหมดยังอะ โอ้ มากินกันเลย อืม อืม โอ้